เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักไก่ชนครับวันนี้มาดูไก่ของผมนะครับ นี่นะครับ ฟักเยอะแยะไปหมดเลยครับ ทั้งหมด10 ฟองนะครับ วันนั้นผมเช็ค10 ฟองนะครับ ลูกไก่นะครับเรามาดูแข้งกันครับ เห็นว่าลูกไก่แข้งสวยมากครับ โอ้โหแข้งอย่างกระยักษ์ครับ แข้งอย่างกระยักษ์เลยครับแข้งอวบใหญ่มาก แล้วมาดูดีๆนะครับ นี่นะครับเกล็ดแข้งกำไลล้วนๆครับโอ้โหดูสิครับ ดู โอ้โหเกล็ดกำไลล้วนๆเลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งผ่านไปครับ ลูกไก่ขาเหยียดเลยนะครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ดูเกล็ดแข้งครับ แม่3 แถวครับ แล้วก็โอ้โหแบ่ง คือเข้าตำราค่อนข้างเยอะเลยครับ เรามาดูเกล็ดนิ้วก้อยลูกไก่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโอ้โหเกล็ดแข้งกำไลครับเห็นไหม แข้งกำไลครับ แล้วก็ดาวล้อมเดือนครับ อยู่ติดกันไปหมดแล้วครับ แล้วมาดูนิ้วก้อยครับ มาดูนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยก็เกล็ดแตกเลยนะฮะดูครับ ดูดีๆนะครับนิ้วก้อยเกล็ดแตกเลยนะครับ เกล็ดแตกขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็แนวของเกล็ดเนี่ยขึ้นไปที่แข้งเลยนะครับ อย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ดูนิ้วก้อยดีๆนะครับเนี่ยนิ้วก้อยเกล็ดแตกนะฮะ หลายเกล็ดเลยนะทะลุไปจนถึงข้างบนเลยนะครับ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ โอ้พระเจ้าจอร์จดูนิ้วก้อยนะครับเกล็ดแตกนะฮะ ดูครับนิ้วก้อยเกล็ดแตกไปหมดเลยครับโอ้พระเจ้าจอร์จ เหล่ากอที่แสนดีของผมครับ ลูกก็อวบใหญ่มากเลยครับ มีทั้งหมด10 ตัวนะครับไม่เสียแม้แต่ฟองเดียวครับแม่ไก่ตัวนี้แม่สุดยอดจริงๆผสมกับพ่อไก่ได้เชื้อดีครับมีทั้งหมด10 ตัวนะครับ นี่คือ เกล็ดกำไล แล้วก็มีเกล็ด ดาวล้อมเดือนเกล็ด โอ้โหข้างดูข้างหน้าครับ ดูข้างๆครับนิ้วก้อยนะครับ ดูนิ้วก้อยเขานะครับโอ้โหเกล็ดแตกบรรลัยเลยครับ แล้วดูนิ้วกลางครับมีเกล็ด แตกด้วยนะครับจนถึงปลายเล็บเลยครับ นี่ครับเกล็ดแตกมันจะถึงปลายเล็บเลยครับดูสิครับ แค่นี้ไม่พอนะครับดูนิ้วก้อยเขานะ นิ้วก้อยแตกนะแทบจะทุกก้อยครับ โอ้โหผมเพิ่งจะ มาเจอแล้วครับเดี๋ยวมาดูเกล็ดนิ้วก้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเกล็ดนิ้วก้อยกันครับ เกล็ดนิ้วก้อยนะครับ ดูครับ เกล็ดนิ้วก้อยเขาแตกนะครับ ลงมาหมดนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ โอ้โหแม่นบรรลัยครับ เกล็ดนิ้วก้อยของเขาเนี่ยจะขึ้นแบบ ขึ้นไปตาม เกล็ดนิ้วก้อยของเขาจะขึ้นไปเลยนะครับ เกล็ดนิ้วก้อยเขาจะขึ้นไปตามแข้งเลยนะครับ แล้วเกล็ดนิ้วก้อยก็เป็นเกล็ดแตกด้วยนะครับ ดูนะครับเกล็ดแข้งกำไบนะครับ ตั้งแต่ตรงโคนนิ้วขึ้นไปนะครับ 3-4 เส้นเลยนะครับ เกล็ดแข้งกำไลนะครับ แล้วก็ ข้างซ้ายเนี่ยโอ้โหแตกระนาวครับเกล็ดแข้งแตก นี่ครับ แม่ตัวนี้เป็นตัวที่แข้งหนักนะครับ แต่ถ้าดูแข้งเนี่ยแม่ตัวนี้จะไม่มีเกล็ดพิเศษอะไรเท่าไหร่นะครับ ไปเก็บเกล็ดเป็นแข้งลำหวายนะครับ ตีเจ็บครับ แข้งกลม ตัวนี้ตีเจ็บตีหัวอย่างเดียวครับ ตีเจ็บตีหัวนะครับตัวนี้